ถ้ามีคนมาขอยืมเงินเราอะค่ะ เราจะตอบยังไงดีคะ ถ้าเกิดว่าคนนั้นน่ะเป็นคนที่เราไม่ได้สนิท เราไม่ได้เกรงใจ เราไม่ได้รู้จักกันมานาน เราไม่ได้รักกันแบบนี้ค่ะ มันก็ปฏิเสธได้ไม่ยากใช่ไหมคะ แต่ในทางตรงข้ามค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นเพื่อนเรา เพื่อนสนิทที่รู้จักกันมาหลายสิบปี แล้วแบบรักกันช่วยเหลือกันมานานแบบนี้ค่ะ แล้วเขากำลังเดือดร้อน แล้วเขาก็มาขอความช่วยเหลือจากเรา เราควรจะทำยังไงดีคะ หลายคนบอกว่าอย่าไปให้ใครยืมเงินเด็ดขาด อย่าไปค้ำประกันใครเด็ดขาดใช่ไหมคะ บางคนก็บอกว่าถ้าจะให้ใครยืมเงินเนี่ยเปรียบเสมือนเราตัดสายสัมพันธ์กับเขาเลยนะ แบบนี้นะคะ อยากให้ลองประเมินแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่เรารักเราหวังดีจริงๆอะนะคะ ให้ประเมินสองฝั่งก็คือประเมินทั้งฝั่งเขาแล้วก็ประเมินทั้งฝั่งเราค่ะ การประเมินเขาหมายความว่า ให้ดูว่าเขามีวินัยการใช้เงินยังไง ทำไมเขาถึงเดือดร้อน เขาเดือดร้อนจริงหรือเปล่านะคะ แล้วเขาได้พยายามแก้ไขอะไรบ้าง พยายามมากแล้วหรือยัง คือหาทุกวิธีแล้วอะไรแบบนี้นะคะ หมายถึงช่วยแก้สถานการณ์นั้นก่อนที่จะมาขอให้ใครช่วยเหลือเขาแบบนี้ค่ะ เขาได้มีการช่วยเหลือตัวเองมากน้อยแค่ไหน ดิ้นรนมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถจะได้เงินก้อนนี้ชีวิตเขาจะเป็นยังไง บางทีเนี่ยมันเกิดเหตุสุดวิสัยจริงๆนะคะ แล้วเราก็รู้แบบนี้นะคะ เมื่อเราประเมินเขาแล้วว่า เขาไม่ใช่คนที่แบบใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย เขาเป็นคนที่มีวินัยการใช้เงินดี เขาเป็นคนที่ไม่เอ่ยปากง่ายๆหรอก ถ้าจะขอความช่วยเหลือจากใครอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเราประเมินเขาแล้วว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เราควรจะช่วยเขาจริงๆนะคะ ก็อยากจะบอกว่ามันไม่ผิดอะไรค่ะ ถ้าจะช่วยเขานะคะ ก่อนที่จะให้ใครยืมเงิน หลังจากประเมินเขาแล้วเราต้องประเมินตัวเองด้วยค่ะ ว่าเราเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ไหน ถ้าเราให้เงินก้อนนี้เขายืมไปแล้วเนี่ย เราจะเดือดร้อนไหมนะคะ จะมีผลกระทบอะไรกับเราบ้าง หรือครอบครัวของเรา หรือคนที่อยู่รอบข้างเราบ้าง หรือว่าคู่ชีวิตคู่ครอง หรือลูกของเราบ้าง ใครจะได้รับผลกระทบนั้นบ้าง ถ้าเกิดว่าเราเดือดร้อนค่ะ คำตอบง่ายๆเลยค่ะ เราอาจจะให้ยืมไม่ได้เลย แต่เราจะหาวิธีช่วยอย่างอื่นได้ค่ะ อย่างเช่น ช่วยเขาไปทำมาหากิน ช่วยเขาหาเงินใช่ไหมคะ ช่วยหาวิธีที่ทำให้เขาได้เงินมาแบบนี้นะคะ ช่วยออกความคิดช่วยออกแรง ช่วยอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเราเนี่ยไม่เดือดร้อน ช่วยเต็มที่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราพิจารณาดูแล้วว่าเราสามารถจะให้เงินก้อนนั้นได้นะคะ โดยที่เราไม่เดือดร้อนอะไร แล้วก็เราประเมินเขาแล้วว่าเขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆ แล้วก็นิสัยส่วนตัวของเขามันโอเคแบบนี้นะคะ เขาได้พยายามแล้ว เขาดิ้นรนแล้ว เขาเป็นคนซื่อสัตย์จริงๆ ถ้า2ข้อนี้ผ่านค่ะ สิ่งที่จะแนะนำต่อไปก็คือว่าการจะให้คนยืมเงินให้คิดไว้เลยว่าเราอาจจะไม่ได้เงินก้อนนั้นคืน ให้คิดแบบนี้เลยนะคะ เราคิดว่าจะไม่ได้เงินก้อนนั้นคืน คือพร้อมที่จะตัดไปเลยอะในใจให้คิดแบบนี้แต่อย่าไปพูดนะคะแล้วก็ให้ทำหนังสือเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะเป็นหนังสือกู้ยืมเงินนะคะควรจะมีพยานด้วยพยานนั้นก็ควรจะเป็นคนที่เขารู้จักเราทั้งสองฝั่งเป็นอย่างดีแล้วก็เป็นคนที่เพื่อนเราคนนี้ค่ะเขาเคารพนับถือหรือว่าเป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจนะคะ ทำลายลักษณ์อักษรแล้วก็ให้คิดในใจว่า อาจจะสูญเสียเงินก้อนนี้เหมือนกับว่าเราให้เขาไปเลยอะค่ะช่วยเขาก็คือเหมือนกับให้เขาไปเลยแล้วก็อาจจะบอกเขาไปด้วยว่าไม่สามารถจะให้เงินก้อนอื่นได้อีกแล้วนะเพราะว่าเนี่ยมีเท่านี้จริงๆคือบอกเขาไปก่อนเลยนะคะเพราะไม่อย่างนั้นน่ะหลังจากให้ไปแล้วก้อนนึงเนี่ยมันอาจจะมีรอบ2รอบ3คือเขาเดือดร้อนจริงๆแหละแต่ถึงตอนนั้นนะคะเราจะเดือดร้อนยิ่งกว่านะคะก็คือชีวิตเราอาจจะเดือดร้อนยิ่งกว่าเพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าประเมินแล้วว่าให้ยืมได้นะคะก็คิดซะว่าหายเงินนี้หายแน่นอนแล้วก็อันที่2ก็คือทำเอกสารลายลักษณ์อักษร ให้รู้ว่าเมื่อไหร่จะคืนนะคะอยู่ในเอกสารให้ครบเรียบร้อยถ้าวันหนึ่งเกิดคืนไม่ได้จริงๆนะคะหรือเกิดอะไรขึ้นเรายังสามารถจะมีพยานรู้เห็นนะคะเราสามารถจะมีทางได้เงินคืนบ้าง แล้วก็คนรอบข้างเขาหรือว่าญาติพี่น้องของเขายังรู้บ้างนะคะแบบนี้ก็จะปลอดภัยอีกระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็นไปได้นะคะอย่าให้ใครยืมเงินเลยค่ะ และถ้าเกิดว่าคนที่เดือดร้อนจริงๆนะคะแล้วเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อชีวิตของเขาจริงๆ เชื่อเถอะค่ะเขาไม่จำเป็นต้องยืมเงินใครหรอกเขาจะดิ้นรนทุกวิถีทางจนทำให้รอดผ่านพ้นวิกฤตนั้นมาได้จริงๆนะคะคนที่เป็นคนจริงเป็นคนที่รับผิดชอบชีวิตตัวเองมากๆเขาจะไม่จำเป็นต้องยืมเงินใครเลยนะคะให้ข้อคิดไว้แบบนี้ค่ะ ก็พิจารณาดูนะคะ ติดตามเนื้อหาสาระดีๆเพื่อคนทำงานสุขภาพดีมีความสุขได้จากช่องนี้ค่ะ Dr. Whaan สวัสดีค่ะ